สวัสดีครับทุกๆคน กันด้วยครับวันนี้พบกับ Policy Games อีกแล้วนะครับวันนี้ผมอาจจะเปลี่ยนชื่อช่องเรียบวันนี้ผมเปลี่ยนชื่อช่องนะครับวันนี้เรามาเล่นเกม Roblox ที่สร้างเองคือ BTS นะครับ วันนี้ กับ AutheXD มาอยู่ในเกมของผมนะครับ AutheXD มาอยู่ในเกมของผมใครจะอยากดู MRT ว่าผมสร้างมานี่ MRT MRT ไม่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 อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก AutheXD รอยังไม่เสร็จก่อสร้างนะยังไม่เสร็จก่อสร้าง AutheXD ยังไม่เสร็จก่อสร้างหยุดหยุดห้ามไปเด็ดขาดยังไม่ให้ไปให้ โอ้ยรถไฟเอาตกรางเลย เอาบอกว่าออกไปเอา ออกไปเลยไม่ได้เลยไม่เอาแล้ว เบื่อจังเลยเนี่ยไม่ให้อยู่แล้ววันนี้โอ้โห จะบอกว่าออกไปทำไมโอ้ไม่ได้เนอะโอ้ อันนี้เอาเทคนิคก็อยู่ในเกมแล้วก็นี้คือรถไฟแล้วจะขับเอารถไฟยังไงเนี่ยมันไม่มีสถานีที่มีรางแล้วโอ้โหไม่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 ผมอยากจะให้รถไฟบินได้อะผมจะเพื่อจะให้รางไปตรงนี้ ผมB1กับB2แล้วกัน มีอัปเดตที่ผมใส่ เสียงเครื่องยนต์กับรถไฟออกตัว สาย2รถบิน โอเครถไฟบินได้อันจะให้รถไฟบินเถอะ นี่โอ้โห นี่นี่ นี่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 ผม นี่โอ้โหรถไฟบินได้โอ้โหบินได้บินได้ รอฉันจะเข้าใหม่ รอฉันจะเข้าใหม่ ไปเข้ามาใหม่โอเคฉันจะให้เข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะ ปิดเซิร์ฟไว้ก่อน เอา IBL ตกรางเลยโอ้โหผมไปผลัก IBL ด้วย B2 นะครับ B2 แหละนะจากนั้นเอส B3 คือรถไฟฟ้ามันคือหลุดแล้วรถไฟฟ้า BTS ที่ผมใช้บ้านเกิดเมืองนอนคือ ผมจะให้ เอ็นโรสเกลสีลมลายเป็นเพลงเพื่อจะให้มีคนมาใช้นะครับ ใช้โรสเกลสีลมลายใช้เพลงโลเกลทำเป็นเพลงโลเกลสีลมลายรถไฟบินได้ B2 บินได้ระวังระวังโดนทับเราแล้วดูไอ้ในนี้อึ๊บอึ๊บโอ้โอ้โอ้ IBL IBL ไปซะแล้ว โอ้ ไปซะแล้วอ้าวฆ่าทุกคนโอ้ อะไรวะใครฆ่าทุกคน <laughs> ฆ่าทุกคนจะไปไม่ได้นะฉันถ่ายวิดีโออยู่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรของแกโอ้โหเวททำอะไรของแกเวททำอะไรของแกโอ้โหจะฆ่าทุกคนทำไมฉันกำลังขับ B2 อยู่โอ้โห โอ้โหเฮ้ย ทำไม บล็อกก่อสร้างไม่สามารถใช้ได้เหรอเวท อะไรวะ อะไรวะทำไม บล็อกก่อสร้างทำไมใช้ไม่ได้ ฉันจะไปดู MRT ฉันนึกว่าผมตั้งเสร็จแล้วนะคือแบบ MRT ไม่ค่อยเหมือน 100% เพราะว่ามีแค่ชานชาลาเดียว ตัวจะต้องมี2ชานชาลาบนข้างบนกับข้างล่างคือสีลมสถานีอันนี้ผมไม่ค่อยรู้ว่าสถานีอะไรฉันรู้ว่าอาจจะเป็นสถานีสีลมฉันคงน่าจะสร้างสถานีลุมพินีก็ดีนะสร้างสวนลุมพินีไม่ดีไม่สิไม่สิไม่สิสวนลุมพินีน่าจะดีนะสวนลุมพินีแต่ผมว่าผมก็ใส่ป้ายนี่ใส่ป้ายให้มันเหมือนขึ้นแล้วนี้ก็เป็นไฟเวลามีตอนกลางคืนจะเป็นแบบนี้รถไฟฟ้าปิดตอนกลางคืนใช่แล้วรถไฟฟ้าปิดกลางคืนช่วยดึงทั้ง MRT เราดูว่าเราจะขับรถไฟ IBL เอาดูดิมาดูดิ โอ้ยมันเกิดชน อ้าวแล้วไหนอ่ะแท็กซี่ หายโอ้โหเอาอยู่นี่ ใครเดินบนรางนะกรุณาห้ามเดินบนรางให้เดินบน เฉพาะ ห้ามเดินในรางอันตรายที่สุดห้ามเดินในรางเด็ดขาดถ้าเดินในรางแล้วโดนนี่มอง IBL อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาทำไมบินแบบนี้ โอ้ยโอ้ยเอาเช็คทีทำรถไฟตกรางโอ้โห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  บทมันไม่มีพื้นบอกแล้วมันไม่มีพื้นเอาเช็คทีตัวทั้งนี้โอ้โหทำไมผมไม่เอาสถานีช่องนนทรีอะไร ผมจะจบคลิปเท่านี้นะครับโอเคขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามชมครับเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย